ก็โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยเลยแล้วกันนะครับผมพบกับผมเมชิโรซีเครับวันนี้ก็อยู่กับเกม KonoSuba Fantastic Day ครับผมโอเคก็สำหรับเกมนี้นะครับผม ก็วันนี้เราก็อยู่ในโหมด Battle Arena นั่นเองสำหรับ Battle Arena นี้เป็นเหมือนกับเอ่อ ผมไว้แข่งขันกันว่าใครจะได้ทำคะแนนสูงสุดในการต่อสู้ Arena นะครับผม เพื่อเป็นที่หนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับโหมดเนี้ยคือเป็นการตีพวกบอสนะครับผมไม่ใช่เป็นการแบบมาสู้กันโดยจัดทีมสู้อันนั้นไม่ใช่นะผมอันนี้เป็นแบบ เอ่อตีบอสเฉยๆนะครับผมเพื่อเอ่อหาคะแนนสูงสุดนะครับผมก็จะเป็นคะแนนรวมนะครับผมอ่าสำหรับในโหมดเนี้ยจะมี rank นะครับผมในการจัดตั้งแต่ bronze ถึง diamond ครับก็ bronze silver gold platinum แล้วก็ diamond ครับผมก็จะเรียงตามนี้เลยครับผมอ่าอันนี้คืออ่านี่ครับ ตามนี้เลยนะครับผมอ่า แล้วพอ rank นั้นๆอ่าพอเราอยู่ใน rank นั้นๆเราจะได้อะไรครับ เราจะได้เจ้าพวกเหรียญสีแดงครับอ่าเหรียญสีแดงเนี่ยเป็นเหรียญที่มีประโยชน์ครับเพราะว่ามันสามารถเอามาแลกเป็นของได้ครับอ่ายิ่งถ้าใครอยู่ที่หนึ่งเนี่ยยิ่งจะได้ของดีนะครับผมอ่า เพราะว่า มันจะเก็บเหรียญสีแดงง่ายครับผมอ่า โอเค สำหรับตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งในช่วงเวลานี้นะครับผมอ่ะ ตอนนี้อันดับหนึ่งในตอนนี้นะครับผมตีไปอยู่ที่ สองล้านสามแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยสี่ ครับผมซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับผมเป็นสองล้านละผมเพิ่งตีได้แสนแปดนะผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้มาตีตรงนี้เนาะ เน้นเอาแต่ฟาร์มอยู่นะครับผมโอเค อ่ะ แล้วถ้าเราเล่นไปแล้วตีคะแนนได้เราจะได้อะไรบ้างครับก็สามารถดูของได้ตามนี้เลยนะแล้วก็วันที่จะหมดและสิ้นสุดนะอยู่ข้างบนครับผมนี่ครับ เออ พอถึงวันเวลาสิ้นสุดมันก็จะรีใหม่ครับผมโอเคตามนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวครับทุกคนสามารถขึ้นเป็นที่หนึ่งได้นะครับผมถ้าทุกคนรู้วิธีตีแล้วตีทุกวันนะครับผมอันนี้มันขึ้นอยู่กับการตีทุกวันครับเพราะว่าถ้าวันไหนที่เราไม่ตีคนอื่นเขาจะแซงเราได้เลยครับผมประมาณนั้นถ้าทีมเราเท่าๆกันนะ โอเค อ่ะ สำหรับในการตีนะสำหรับบอสเนี่ยเราจะต้องเลือกตีอยู่อันนึงครับเพราะว่าถ้าเราตีเอ่อทั้งสองอันเลยอ่ะคะแนนจะไม่รวมกันครับมันจะเอาคะแนนสกอร์ที่มากที่สุดครับอ่ะแล้วก็ขอเตือนอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับการเข้าไปเล่นนะเราต้องชัวร์นะว่าเราจะไม่หลุดหรือจะไม่ออกจากเกมครับผมถ้าเราเกิดหลุดหรือออกจากเกมหรือออกจากแมตช์นั้นแมตช์นั้นจะไม่ถูกจะถูกลดไปหนึ่งเลยครับก็คือแบบก็เราเข้าไปแล้วไงเราต้องเสียหนึ่งรอบนะครับผมฟรีๆเลยครับผมเพราะฉะนั้น เอ่อจงตัดสินใจนะครับว่าเราสามารถเล่นได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นนะครับผมในเอ่อ
敵にたくさんのダメージを与えて
ระดับสามหัวกะโหลกครับผมโอเคตอนนี้สกอร์ผมทำได้ประมาณ
高いスコアを目指しましょう。
หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับผมก็ยังไม่มากเนาะ โอเคสำหรับทีมที่ผมจัดครับก็ตามนี้เลยครับผมเมลิซ่าซัมเมอร์วิชแล้วก็เอออันนี้ตัวอะไรนะจำชื่อไม่ได้ นะ <laughs> ครับผม
辛い時はいつでも私を頼ってね。
เอมี่เออน่าจะเป็นเอมี่นะโอเคผมไม่รู้ถูกเรียกถูกก่อนนะ โอเค เริ่ม ไป ก็สำหรับโหมดนี้นะครับผม ก็ตีง่ายๆครับจะเป็นตีสามรอบนะครับผมอ่าสำหรับบอสรอบนี้เป็นธาตุไฟนะมอนส่วนใหญ่ธาตุนี้ก็เป็นธาตุไฟหมดครับอ่าผมจะใช้ skill หมู่แล้วกันเนาะ
KonoSuba。浜辺の視線を独り占めね。お仕置きよ。
เพื่อจบให้ไวที่สุดครับ
大丈夫？疲れた？
เพื่อจะได้ไปตีบอสเลยครับผม
膝枕する？
บอสจะมีเลือดที่เป็น infinite ครับเพราะฉะนั้นก็
痛くしすぎちゃったかしら。
เราก็ต้องเอ่อ
ひざまずきなさい。
ตีไปเรื่อยๆครับตีจนกว่าเวลาจะหมดครับอ่า
私のお店で休んでいきますか？お手柔らかにお願いしますね。
ตอนนี้ผมเร่งความเร็วสามเพื่อจะได้ให้ไม่ไม่มันอืดมันจะได้ไม่อืดครับ
私の美貌に大分が過ぎたわね。
โอเค
よいしい
ไปเปิด ulti ครับ
ミッドナイトエッジ。
อ่าผมคิดว่าถ้าหาตัว damage เดี่ยวดีๆมาก็ดีเหมือนกันนะครับ
よいしょ。
เออ สำหรับทีมที่ผมใช้ตอนนี้คือผมใช้วิฟไอวิชนะ
ひざまずきなさい。準備万端です。あら。
มีวิชเนี่ยเป็นตัว damage ที่รุนแรงมากครับ
カースドア
วับเข้าไปเห็นไหม
クリスタルプリズン。私、消えちゃいます。
อ่ะ
へい。
ทุกคนอาจจะคิดว่าทำไม
私の美貌にさあ、
ผมถึงใช้วิชนะ เพราะว่ามันต้องเป็นตัว damage ที่แรงแหละ
回復のお時間よ。
แต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยจุดเด่นใหญ่ๆของวิชเลยนะ
慰謝料をもらうわよ。
ก็คือฮิวไม่ได้ครับผม
はあ、邪魔なやつは消し去ってあげる。
ต้อง heal จาก skill ของตัวเองเท่านั้นครับเนี่ยเอจะ heal จาก skill หนึ่งของตัวเองเท่านั้นนะ
悪い子にはお仕置きが必要ね。
เพราะฉะนั้น ไม่แปลกครับที่โค้ชที่เอมันจะเอ่อตัวระดับไอ
なかなか手強いですね。
tier ของมันจะอยู่ต่ำนะเพราะว่ามันเล่นไม่ได้นั่นเองครับ
もう撤退していいかしら。
นะ
シ、
เห็นนะมันยืนสู้มันยืนสู้ได้ไม่นานหรอก
シエルちゃんの出番です。
แต่ผมว่า damage มันถือว่าจ๋าพอสมควรเลยนะครับผม
痛いけど我慢してね。
สำหรับทีมนี้ผมว่ายังจัดไม่สุดพอครับเดี๋ยวไม่เวลาอย่าไปปั้นให้ตัวละครทุกตัวขึ้นเอ่อระดับหกสิบนะครับเลเวลหกสิบเนาะแล้วก็ไปหาตัวละครมาทำเลเวลครับผม
もう撤退していいかしら。
โอเค ตอนนี้ผมอยู่ rank Silver สองแล้วนะครับผม เออ ตอนนี้คะแนนก็อยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น
KonoSuba。
แล้วเนาะใช่ไหมเมื่อกี้ผมมองไม่ทันนะผมประมาณนั้นนะครับผม อ๋อสองแสนแปดครับ โอเค รอบนี้ ได้มาอีกตั้งแสนนึงเหรอ ครับผม เกือบแสนอะโอเค สำหรับรอบนี้เมื่อกี้ครับ ผมสามารถตีคะแนนได้ถึงเออสองแสนใช่ไหมสองแสนก็จะได้อะไรอ่ะ อ่านี่ครับ ถ้าเราได้อะไรแล้วมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ เออ อ๋อนี่คะแนนรวมครับ อ่า อันนี้นับรวมนะ โอเค นับรวมสองอย่างครับ แต่ไอตัวเนี้ย แต่ตัว arena เนี่ยจะไม่นับรวมนะคะแนนเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะครับผม เราสามารถเช็คอันดับได้ไหมเช็คอันดับของตัวเองรู้สึกว่าจะหาไม่ค่อยได้นะ คือมันใช้เวลาหานานพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้น เราคิดว่าเราเล่นให้สูงๆก่อนดีกว่านะครับผมอย่าไปสนใจเรื่องอันดับครับนะ ถ้าเราไปมองอันดับเขาเราก็จะท้อแล้วเราก็จะไม่เล่นนะครับผมประมาณนั้น อันนี้ที่ผมไม่เล่นเพราะว่าผมเพลินกับการฟาร์มไปหน่อยครับ <laughs> โอเคนะ ตามนั้นนะครับผม ก็ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับ arena เนี้ยนะครับผมก็เป็นแบบศึกที่ไว้ต่อสู้นะครับผมเพื่อแยกเพื่อชิงว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่ง ในช่วงเวลานั้นๆนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่าเวลาเนี่ยมันจะใช้เวลานานขนาดไหนแต่เปิดมาเนี่ยมันใช้เวลาประมาณสิบเอ็ดวันนะ ครั้งแรกเนี่ย แต่ไม่รู้รอบต่อไปจะไอ้นั่นไหม นะครับผม เพราะว่าไอ้เกมเนี่ยมันเริ่มวันที่สิบเก้าครับอ่ะ arena เนี่ยเปิดวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่สามสิบครับเออสิบเก้าถึงสามสิบก็ประมาณสิบเอ็ดวันนะประมาณนั้น อืม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับคลิปนี้ก็พามานั่งดู Battle Arena สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นนะครับผมก็เล่นได้นะ ต้องคิดว่าทีมคุณพร้อมหน่อยนะ แต่ผมคิดว่าถ้าสำหรับเริ่มต้นจริงๆอ่ะให้ไปตีทีมนี้ดีกว่านี่ตีถึงดาวก่อนจนกว่าเราแบบจะเล่นได้นะ โอเคตามนั้นนะครับผม อ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย